วันนี้มาทำข้าวปลาแกะขายกันค่ะ ครัวบันนี่นะคะ มีคำนวณต้นทุนคร่าวๆมาฝากด้วยว่าต้องขายข้าวปลาแกะกี่กล่องถึงจะได้กำไรวันละ ห้าร้อย บาท วันนี้ซื้อปลานิลนะคะมา สาม ไซส์เลยค่ะ ไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ มันจะมีปลานิลแบบ สี่ ตัวโลราคา สี่สิบ บาท ตกตัวละ สิบ บาท ปลานิลแบบ สาม ตัวโลราคา สี่สิบห้า บาท ตกตัวละ สิบสาม บาท ปลานิลแบบสองตัวโลนะคะ ก็โลละประมาณ หกสิบ บาท ถ้าเขาทำให้จะโลละประมาณ เจ็ดสิบ เฉลี่ยตัวละ สามสิบห้า บาทถึง สี่สิบ บาท ล้างปลาดับคาวด้วยเกลือน้ำส้มสายชูแล้วก็แป้งมัน เสร็จแล้วนะคะ ก็บั้งแล้วก็เอามาโรยเกลือค่ะ พอทั่วนะคะ อย่าเยอะมากเดี๋ยวเค็มนะคะ ก็โรยประมาณแบบให้ทั่วนะคะ เข้าไปถึงเนื้อด้วย เนี่ยค่ะ สามไซส์เลย เอาปลานะคะ คลุกแป้งมันนะคะ หนังจะได้ตึงแล้วเวลาทอดเนี่ยจะได้กรอบอร่อย ต้องตบๆแป้งออกนะคะ เอาแค่ผิวๆพอแล้วลงทอดเลยนะคะ แป้งจะไม่จับเป็นก้อนค่ะ ถ้าใช้กระทะเหล็กธรรมดาคือต้องตั้งกระทะเหล็กให้ร้อนก่อนนะคะ ระหว่างรอปลานะคะ ขออนุญาตมาจัดผักใส่กล่องนิดนึงค่ะ ถ้าทำขายเยอะๆนะคะ ก็ต้องใช้กระทะใบใหญ่นิดนึงเนาะ ทำพริกน้ำปลานะคะ ก็กระเทียมหอมแดง พริกขี้หนู พริกจินดานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วก็ตัดด้วยมะนาว ถ้าจะจัดกล่องใส่กล่องสวยงามแบบนี้สีดำอ่ะมันจะขึ้นนะ ต้องเพิ่มราคาจากปกติเข้าไปอย่างละ ห้าหก บาทเลยนะคะ ปลาเนี่ยเราก็พยายามที่จะทอดให้สุกนิดนึงนะคะ อันนั้นก็เกรียมไปนิดนึงนะคะ มัวจัด แต่ต้องให้สุกๆกรอบๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่สุกอะไรเงี้ยปลาจะคาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลาะเลยค่ะ ที่จริงอ่ะเขาจะสับเป็นแบบชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คืออยากจะจัดโชว์แบบว่าให้มันสวยๆนะคะ มาดูราคาขายกันค่ะ ราคาขายโดยประมาณนะคะ นอกแอปข้าวปลาแกะตัวเล็กเนี่ยราคาจะกล่องละประมาณ สี่สิบ บาท ข้าวปลาแกะไซส์กลางนะคะ ราคากล่องละ ห้าสิบ บาท ข้าวปลาแกะไซส์ใหญ่เนี่ยจะขายอยู่ที่ราคากล่องละ แปดสิบ บาทค่ะ ต้นทุนปลานะคะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะคะ แล้วก็มีต้นทุนอื่นๆประมาณนี้ค่ะกำไรคร่าวๆ ข้าวปลาแกะไซส์เล็กนะคะ กำไรจะอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ข้าวปลาแกะไซส์กลางนะคะ จะอยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ ข้าวปลาแกะไซส์ใหญ่นะคะ กำไรจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ อยากได้กำไรวันละ ห้าร้อย นะคะ ต้องขายข้าวปลาแกะไซส์เล็ก สี่สิบ กล่อง ไซส์กลาง สามสิบสี่ กล่อง ไซส์ใหญ่ สิบแปด กล่อง